สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม 5 โมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น EP ที่ 587 แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะ อย่าลืมนะคะ สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรีบโทรรีบทัก วันนี้ก็มีพระบ้านๆพระเก็บพระสะสมมาฝากมากมายเลยค่ะ แต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญพระชัยหลังช้าง หลังพปรกับหลังสกนะคะ มีพปรอยู่2เหรียญนะคะสก1เหรียญนะคะ สภาพดีทั้ง3เหรียญค่ะ เห็นไหมคะ ด้านหลังนะคะจะเป็นพปร2เหรียญแล้วก็สก1เหรียญนะคะ เดิมๆค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญพระชัยหลังช้างสวยๆนะคะ หลังพปรกับหลังสกนะคะ ก็จะอยู่ที่เหรียญละ200ค่ะ แต่ถ้าท่านใดรับหมด3เหรียญเอาไปเลยนะคะ500ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช องอาจกล้าหาญสู้เพื่อชาติ ปี 2521 สภาพดี วันนี้นะคะจัดมาถึง2เหรียญนะคะ สวยเดิมทั้ง2เหรียญค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญสมเด็จนะคะ พระเจ้าตากสินมหาราชองอาจกล้าหาญสู้เพื่อชาตินะคะ2เหรียญจะอยู่ที่เหรียญละ200ค่ะ แต่ถ้าท่านใดรับ2เหรียญนะคะ จัดไปเลยนะคะ300เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวด08ทะเลซุงบล็อกนิยมบัว6สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ ขึ้นชื่อว่าหลวงปู่ทวดก็น่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่ทวดทะเลซุงบล็อกนิยมบัว6นะคะ สภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกรมหลวงปู่โต๊ะปี 2512 ขนาด 3.5 เซนสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ สภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่450ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระนเรศวรเพชรกับไม่ทราบปีสร้าง สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะ เหรียญนี้ก็เดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญ เพชรกับนเรศวรนะคะไม่ทราบปีสร้างสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดลศ215สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะเหรียญนี้ก็สวยเดิมนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะลศ215สภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญหลังสิงห์หลวงพ่อสวงวัดชีปะขาวสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ น่าใช้นะคะค่ะสำหรับเหรียญหลังสิงห์หลวงพ่อสวงนะคะสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่500ค่ะหายากนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงอยุธยาสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะเหรียญนี้ก็เดิมๆนะคะสภาพดีค่ะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่500ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญรัชกาลที่5กรมหลวงชุมพรอุดมศักดิ์เนื้อสามกษัตริย์สภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เดิมๆเลยนะคะสวยนะคะเหรียญนี้นำไปเลี่ยมขึ้นคอรับรองสวยมากเลยนะคะค่ะสำหรับเหรียญรัชกาลที่5นะคะกรมหลวงอุดมศักดิ์ชุมพรนะคะสภาพสวยสภาพเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญอุปชาโอวัดโพรหัสจังหวัดลพบุรีสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะเหรียญนี้ก็สวยเดิมนะคะค่ะสำหรับเหรียญอุปชาโอนะคะวัดโพรหัสสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระธาตุพนมช่วยไทยไม่ทราบปีสร้างสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะเหรียญนี้ก็เดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญพระธาตุพนมช่วยไทยไม่ทราบปีสร้างสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะเมตตาบารมีสูงนะคะสำหรับหลวงพ่อแพรของเรานะคะค่ะสำหรับล็อกเก็ตหลวงพ่อแพรสวยๆนะคะ องค์นี้ก็จะอยู่ที่400ค่ะสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น แหนบเข็มกัดหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีสภาพดีน่าเก็บน่าใช้ค่ะเหรียญนี้ก็เดิมๆนะคะสวยค่ะ เข็มกัดอยู่ครบนะคะไม่หักไม่หายนะคะถือว่าสมบูรณ์มากๆค่ะค่ะสำหรับแหนบเข็มกัดหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะสวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระยอดธงหลวงพ่อโตวัดบางพีไม่ทราบปีสร้างสภาพใช้น่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะด้านหลังนะคะเขียนว่าหลวงพ่อโตวัดบางพีนะคะเห็นไหมคะเดิมๆค่ะค่ะสำหรับพระยอดธงหลวงพ่อโตวัดบางพีนะคะไม่ทราบปีสร้างสภาพใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อกระไหลทองรุ่นแรกปี 2508 หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะสำหรับองค์นี้นะคะเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้นะคะถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปใช้นำไปขึ้นคอได้เลยนะคะสำหรับหลวงพ่อแพรของเรานะคะเมตตาบารมีสูงมากๆเลยนะคะค่ะสำหรับรูปหล่อกระไหลทองรุ่นแรกหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่ 1,700 ค่ะเดิมๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น รูปถ่ายหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามหลังยันแผ่นทองแดงปี 2565 เลี่ยมเดิมๆสภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดิมๆเลยนะคะด้านหลังเป็นยันนะคะแล้วก็แผ่นทองแดงบอกชื่อวัดชื่อพศนะคะสวยเดิมนะคะค่ะสำหรับรูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตารามปี 2565 นะคะเลี่ยมเดิมสวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามปี 2566 หลังหนุมานแผ่นทองแดงสภาพสวยเดิมเลี่ยมเดิมๆพร้อมใช้น่าใช้น่าบูชาค่ะด้านหลังเป็นหนุมานนะคะเป็นแผ่นทองแดงปั๊มหนุมานชื่อวัดปีพศ 2566 นะคะน่าใช้น่าบูชามากๆนะคะค่ะสำหรับรูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะคะ เลี่ยมเดิมพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นล็อกเก็ตเหรียญในหลวงรัชกาลที่ 9 หลังพระพิฆเนศขนาดใหญ่ 5 เซนนะคะเลี่ยมกรอบสวยงามมากน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เดิมๆเลยนะคะ องค์ใหญ่นะคะสำหรับองค์นี้ ค่ะสำหรับล็อกเก็ตนะคะในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะใส่กรอบอย่างสวยอย่างดีพร้อมใช้สมบูรณ์องค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงผนวดพลังแผ่นดิน เลี่ยมเดิมซองเดิม น่าเก็บน่าสะสมค่ะ ที่สำคัญนะคะสวยเดิมนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะเห็นไหมคะซองก็เดิมนะคะเขาก็จะเลี่ยมเดิมๆมาแบบนี้เลยนะคะอยู่ในกรอบเดิมๆสามารถนำไปใช้นำไปขึ้นคอได้เลยนะคะค่ะสำหรับเหรียญทรงผนวดนะคะ พลังแผ่นดินในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ พระสวยกล่องเดิมเหรียญเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญป่าตาลหลวงพ่อฉาบวัดศรีสาครจังหวัดสิงห์บุรีปี 2557 สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะค่ะสวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะที่สำคัญราคาไม่แรงเก็บได้ไม่หนักเลยนะคะค่ะสำหรับเหรียญป่าตาลหลวง พ่อฉาบวัดศรีสาครนะคะเหรียญสวยกล่องเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่150ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงปากน้ำรุ่น6พระไตรปิฎกพระสวยกล่องเดิมน่าเก็บน่าสะสมค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะเดิมๆเลยนะคะสวยนะคะเป็นรุ่น6หลังพระไตรปิฎกนะคะ พระหนาพระสวยนะคะค่ะสำหรับพระผงปากน้ำรุ่น6พระไตรปิฎกนะคะพระสวยกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น ลิงจับหลักไม้แกะเก่าไม่ทราบที่ไม่ทราบสำนักสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เดิมๆเลยนะคะไม่ทราบสำนักนะคะสำหรับลิงจับหลักนะคะนี่ค่ะ เดิมๆเลยนะคะสำหรับเนื้อไม้นะคะถ้านำไปใช้นะคะก็จะยิ่งมันยิ่งมันก็จะขึ้นวาวมันสวยเลยนะคะสำหรับเนื้อไม้นะคะน่าใช้น่าบูชามากนะคะค่ะสำหรับลิงจับหลักนะคะไม่ทราบสำนักไม่ทราบที่นะคะแกะสวยสภาพดีสมบูรณ์องค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะค่ะแล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นสร้อยประคำไม้108พร้อมเหรียญหลวงพ่ออุตตมะวัดวังวิเวการามจังหวัดกาญจนบุรีสภาพดีเส้นใหญ่เม็ดใหญ่นะคะสำหรับเส้นนี้นะคะสวมได้กับทุกหัวเลยนะคะสวมได้แบบสบายๆเลยนะคะสำหรับขนาดนะคะ ความยาวโดยรอบอยู่ที่ 31 นิ้วนะคะ สวมหัวได้เลยนะคะสำหรับสร้อยประคำไม้108เส้นนี้นะคะนี่ค่ะถ้าท่านใดนะคะกำลังตามหาก็จัดไปเลยนะคะ เดิมๆแบบนี้นะคะค่ะสำหรับสร้อยประคำไม้108หลวงพ่ออุตตมะพร้อมเหรียญนะคะ สภาพเดิมๆเส้นนี้ก็จะอยู่ที่ 450 ค่ะ พร้อมเหรียญเลยนะคะค่ะและนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะ ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง แล้วเราจะไปเปิดกรุพระร่วมกัน ขอบคุณมากค่ะ